คุณพ่อโดนตีนตลอด พ่อไม่สบายนะคะทุกคน ไข้ขึ้นเป็นมีไข้สามวันแล้ว อันนี้ไม่ยอมให้เช็ดตัว จริงๆไม่ค่อยอยากให้กินยาไง ถ้าสมมติเช็ดตัวแล้วแบบว่ามันเบาได้ก็แบบว่าเช็ดตัว จะได้แบบ ยาจะได้ไม่ต้องสะสมอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ตับทำงานมาก เพราะคุณหมอบอกว่าถ้า ไม่เป็นไข้ไม่ต้องกินยาแก้ไข้นะ
ไม่อยาก ไม่ไม่เอา ไม่อยากเอาไม่อยาก
แปะไว้ไม่แปะไม่ทาแล้วแปะไว้ แปะไว้
งอแงจะงอแงเฉพาะเวลาไข้ขึ้น
เออพอท้าแล้วพอท้าพอท้า
ต้องต้องต้องเช็ดให้เย็นเลย มันต้องเช็ดให้เย็นเลยไง
พอแล้ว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 
ไม่อยากเอาไม่อยากเอา
จะพอแล้ว
โนโนไม่อยากเอาไม่อยากเอา
no no
ไม่อยากเอา
ให้คุณพ่อ ดูแลลูกนะคะ คุณแม่ทำงาน
ไม่ให้จับ
คุณแม่คิดสคริปต์คิดคอนเทนต์อยู่
เดี๋ยวพ่อก่อนหายยัง
รูปหลัง อืม
ไม่อยากเอา
ไปเร็วแล้วเช็ดตัวก่อนเดี๋ยวแม่พาไปเซเว่นเร็ว
ไม่ไม่ไม่อยากไม่อยาก
ให้พ่อจับมือก่อน
ไม่อยากจับ
ถ้าไม่จับพ่อเช็ดนะ
ไม่อยากให้หนูไม่อยากเช็ด
พ่อจะดูว่าหายยัง
หนูไม่อยากเช็ดหนูไม่อยาก
หายแล้วเนี่ย หายร้อนแล้ว
เย็นยัง ไม่ยอมให้เช็ดตัวเป็นไรไม่รู้ เกรี้ยวกราดตลอดเลยอะ ทนเอาลูก ทนเอา โอ้ยแม่ก็มีมีกระจิตกระใจทำสคริปต์เลย
ไม่อยากเช็ดไม่อยากเช็ดไม่อยากเช็ด
ไม่อยากหายเหรอ
ไม่อยากเอา ไม่อยากเอาไม่อยากเอา ไม่อยากเอาไม่อยากเอา
ซอกแขนข้อพับอะ โอ้ย อย่าถีบพ่อลูก
ไม่อยากเอาไม่อยากจับไม่อยากเอาไม่ไม่เอา
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่อยาก
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ไม่ให้จับไม่ให้จับ
นี่